ซีรีส์ Rick and Morty เรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นจริงๆนะครับส่งผลให้ชื่อของจัสตินโรแลนด์ผู้สร้างเนี่ยดังไปทั่วโลกเลยแหละ แต่รู้หรือเปล่าว่านอกจากทำแอนิเมชันแล้ว เขายังมีค่ายเกมเป็นของตัวเองอีกด้วยนะครับ ซึ่งกาวไม่แพ้กันจริงๆ โดยค่ายนั้นมีชื่อว่า Squanch Games นั่นเอง และ Squanch ก็มาจากชื่อ Squanchy นั่นแหละครับ และแน่นอนเกมใหม่แกะกล่องจากค่ายของพวกเขา ก็ไม่ลืมที่จะหยิบตัวตนของพี่จัสตินเข้ามาด้วย ที่เรียกว่าได้ยินเสียงก็รู้เลยแหละครับ ว่าไอ้นี่มันมอร์ตี้ชัดๆนี่ว่า และเกมนั้นมีชื่อว่า High on Life นั่นเองแหละครับ
Realize we're gonna have to take out the entire alien drug cartel.
ทว่านอกจากเสียงพากย์ที่คุ้นเคยแล้วเนี่ย ภายในเกม High on Life ก็ยังเต็มไปด้วย reference ฮาๆมากมายเกี่ยวกับเรื่องราวของ Rick and Morty อีกด้วย เพราะงั้นวันนี้ผมกล้า ที เอ็น ที จะขอพาทุกคนไปพบกับความลับเหล่านั้นกัน ที่บอกเลยว่าลับสุดๆ และก็อย่าลืมนะครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์คลิปนี้กันคนละหนึ่งไลค์เป็นค่าผ่านทางให้กับพวกเราด้วยนะ ถ้าใครกดเรียบร้อยแล้ว พวกเราไปลุยพร้อมกันเลยครับ บทสนทนาลับที่อ้างอิงถึงเรื่อง Rick and Morty โดยนอกจากเราจะได้ยินเสียงไอ้ปืนเอเลี่ยนพูดได้อย่างเคนนี่ที่ฟังยังไงยังไง มันก็คือเสียงของมอร์ตี้ชัดๆเลยเนี่ย มันยังพล่ามถึงนู่นนี่นั่นตลอดการเล่นของพวกเรา แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ มีผู้เล่นบางคนแอบได้ยินว่าเจ้าเคนนี่มันแอบพูดถึงริกแอนด์มอร์ตี้แบบสั้นๆ ในบางบทสนทนาอีกด้วย ซึ่งประโยคนั้นหมอนั่นไม่ได้พูดว่าถ้าพวกแกหวังว่าจะเจอริกแอนด์มอร์ตี้อะนะที่นี่ไม่มีให้เห็นหรอกเว้ย ซึ่งก็เป็นการแซะพวกจับผิดที่คิดว่าจะเจอตาหลานในเกมนี้แบบแสบๆได้เลยครับ แต่ทั้งนี้ก็ไม่ใช่ผู้เล่นทุกคนจะเจอนะครับ เพราะบทสนทนามันจะสุ่มไปในแต่ละสถานการณ์ เอาเป็นว่าใครดวงดีก็จะเจอบทสนทนานี้นั่นเองเลยครับทว่าถึงแม้จะไม่ได้เจอตาหลานแบบตรงๆ แต่ก็ยังมีมือดีทำ mod เอาไว้เรียบร้อยแล้ว ให้บอสของเกมนี้กลายเป็น Rick Sanchez แบบนี้เลยครับ อืม ก็ถือว่าเท่เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ทีวีเคเบิลข้ามมิติที่ตามมาหลอกหลอนยันในเกม ในช่วงซีซั่นแรกเรื่อง Rick and Morty ได้แนะนำให้เรารู้จักกับเคเบิลข้ามมิติที่อัปเกรดเคเบิลบ้านๆธรรมดา ให้กลายเป็นสุดยอดเครื่องดูทีวี ที่สามารถรับสัญญาณได้จากทั่วทั้งจักรวาล และทั่วมิติความเป็นจริง ที่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะเป็นรายการต่างๆ ที่เป็นการล้อเลียนไทม์ไลน์อื่นๆ และเป็นเรื่องราวเก่าๆที่เหนือจินตนาการของคนดู ที่ถึงขนาดว่าทำเอาตราตรึงใจใครต่อใครหลายคนมาแล้วและนอกจากเคเบิลข้ามมิติจะปรากฏในเรื่อง Rick and Morty แล้วเนี่ย มันก็ยังได้มาโผล่ในเกม High on Life อีกต่างหากนะครับ ซึ่งเป็น Easter egg ที่ชัดเจนมากๆ แบบนี้ และมันก็ไม่ได้มีแค่รายการเก่าๆเพียงรายการเดียวนะครับ เราสามารถรับชมได้มากถึง สี่ เรื่อง โดยยืนดูในเกมได้แบบนี้เลยแหละครับ แต่ไม่รับประกันนะ ว่าผู้เล่นจะได้อะไรกลับไปจากการดูหนังสี่เรื่องนี้ นอกจากเวลาที่เสียไปอะนะ High on Life อยู่ใน Rick and Morty Universe หรือเปล่า คือคำถามข้อเนี้ยขนาดมองจากดาวอังคาร แฟนๆ Rick and Morty ก็คงรู้แหละครับ ว่าเจ้าเกม High on Life มันได้อิทธิพลมาจากเรื่อง Rick and Morty และ Solar Opposites มากมายขนาดไหน ทั้งเสียง พากย์เอ่ย
Everybody lives in space, including you.
แนวทางของเนื้อเรื่องเอ่ยไปจนถึงงานภาพที่เรียกว่าถอดแบบกันมาเป๊ะๆ หรือพูดง่ายๆ มันคือ Rick and Morty และ Solar Opposites ผสมกันนั่นแหละครับ ไม่เชื่อดูทั้งดวงตา ทั้งฟัน หน้าตา และอาวุธเก้ากาวแบบนี้ บวกกับศัตรูและ เอ็น พี ซี ในเกม มันชัดเจนมากๆครับ ว่าคล้ายกับ Rick and Morty ไปซะหมด แม้เกมนี้จะไม่ได้เชื่อมโยงกับเรื่องนั้นแต่อย่างใด แต่อย่างไรก็ตามนะครับ หนึ่งในผู้พัฒนาเกมก็ได้ยืนยันกับพวกเราเมื่อต้นเดือนสิงหาคมว่าเกมนี้ถูกบรรจุอยู่ใน Roilandverse และมีกลิ่นอายแบบเดียวกับ Rick and Morty ไม่มากก็น้อยครับ แม้จะไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยตรง แต่ก็ไม่แน่นะว่าเกมนี้มันอาจจะอยู่ในเคเบิลข้ามมิติของ Rick and Morty ก็เป็นได้ อืม อันเนี้ยน่าสนใจนะครับ เพราะในอนาคตเราอาจได้เห็นเกมนี้ในเรื่อง Rick and Morty ได้เหมือนกันนะ จัสตินโรยแลนด์กับเสียงมอร์ตี้ของเขา และก็เช่นเดียวกับโปรเจกต์อื่นๆเนี่ยนะครับ ที่จัสตินโรแลนด์จะยืมความสามารถด้านการพากย์เสียงของเขา มาสู่โลกของเกม High on Life ในฐานะ Gatling Gun เคนนี่เจ้าปืนพูดได้นั่นเอง แต่การเข้ามามีส่วนร่วมของเขานั้น เกือบจะไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วเชียว ถ้าทีมงานไม่พูดกับเขาไว้แบบนี้ โดยจัสตินได้ให้สัมภาษณ์กับทาง Game Informer เอาไว้ครับว่า ผมพยายามจะหนีออกจากมันแล้วนะ แต่ทีมงานก็แบบว่า ไม่คุณน่ะต้องทำยังไงคุณก็ต้องทำซึ่งก็หมายถึงว่ายังไงพี่อ่ะก็ต้องให้เสียงเจ้าเคนนี่ปืนพูดได้นะเว้ย เพราะมันเป็นเอกลักษณ์ของพี่ยังไงล่ะ อะไรประมาณนั้น จนจัสตินเขาก็แบบตูต้องรู้สึกผิดมากแน่ๆ ถ้าทีมงานพูดแบบนั้น แล้วตูไม่ยอมทำเราก็เลยได้ยินเสียงมอร์ตี้ตลอดการเล่นแบบนี้นั่นเลยครับ และในภายหลังมันก็กลายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้จริงๆนั่นแหละ เพราะเสียงของมอร์ตี้ของพี่จัสตินเขาเนี่ยเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของเกม High on Life เลยก็ว่าได้ครับ และแม้ว่าจัสตินเขาจะใช้เสียงที่แตกต่างกับตัวละครมอร์ตี้มากแค่ไหนนะครับ แต่เคนนี่มันก็มีความคล้ายคลึงกับมอร์ตี้อย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากบทสนทนามันมีความคล้ายกันมากๆ แถมบุคลิก ความกวนตีน แถมยังพูดติดอ่างเหมือนกันด้วยเนี่ย เราก็เลยเหมารวมไปเลยแล้วกันครับว่าเจ้าเคนนี่มันก็คือมอร์ตี้ร่างปืนนั่นแหละโว้ย
What the fuck? You just paused the game. This doesn't help at all. Whoa, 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 what are you doing? Come on, he's just a kid. D- don't shoot him. Whoa, perfect shot. You fucking nailed it. How sick was that? Are you trying to... Oh, mama, mommy, uh, that's the stuff. I can't look. I can't. I can't. Oh, fuck. No, she's a...
เสียงพากย์ที่พวกเราคุ้นเคยจากเรื่อง Rick and Morty และนอกเหนือจากจัสตินโรแลนด์ผู้ให้เสียงทั้ง Rick and Morty ที่ได้เข้ามาให้เสียงพากย์เคนนี่ตัวละครหลักในเกม High on Life แล้วเนี่ย พวกเขายังขนาบข้างมาด้วยนักพากย์ฝีมือดี จากเรื่อง Rick and Morty หลายต่อหลายคนอีกด้วยนะครับ อาทิเช่นแคสซี่สตีลผู้ให้เสียงแทมมี่ แฟนของมนุษย์นก คารีวาเกลนผู้ให้เสียงเจสสิก้า กิ๊กของมอร์ตี้ก็มา หรือกระทั่งมอริสลามาชที่ให้เสียงเป็นอาบาดอฟลิงเคเลอร์ก็ยังถูกรับเชิญให้มาพากย์เป็นตัวละครเก่าๆในเกมนี้ด้วยเช่นกัน แถมพวกคนเขียนบท ผู้อำนวยการสร้าง โปรดิวเซอร์ พี่จัสตินแกก็ชวนมาให้เสียงในเกมนี้กันทั้งหมด เรียกว่าเป็นธุรกิจครอบครัว มีส่วนร่วมกันทั้งแก๊งเลยทีเดียว มันก็เลยทำให้เกมนี้น่าติดตามมากๆ เพราะเต็มไปด้วยบทสนทนาทรงคุณค่า จนเราไม่อยากข้ามสักฉากเลยทีเดียว เพราะมันไม่ใช่แค่เกมเอเลี่ยนยิงกัน สีสันสดใสธรรมดาธรรมดาเหมือนเกมในตลาดทั่วไป คือเอาง่ายๆนะครับ จ่ายตังเข้าไปฟังตัวละครมันคุยกัน ก็คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แล้วแหละครับ ถ้าใครสายอ่านซับ สายเสพบทสนทนานะ ถูกใจแน่นอน อาวุธมีดคู่ใจที่แฟนๆของริกกับมอร์ตี้จะต้องคุ้นเคยกับเสียงเป็นอย่างดี โดยหนึ่งในอาวุธเพิ่มเติมสุดเดือดชิ้นที่ สอง ที่ผู้เล่นจะได้รับในเกม High on Life นอกเหนือจากเคนนี่ปืนพูดได้แล้วเนี่ย เรายังจะได้ครองเจ้าไนฟี่ มีดพูดได้จอมปากดีมาอีกหนึ่งชิ้นด้วยนะครับ ซึ่งก็ให้เสียงโดยคุณไมเคิลคูแซก
Oh, fuck yes, thank you! Pleased to meet you. I'm Knifey. Now use me, use me!
แต่สำหรับแฟนๆของริกกับมอร์ตี้นะครับ ชื่อของคูแซกอาจจะไม่คุ้นหูในทันที แต่ถ้าเราพูดถึงผลงานการให้เสียงของเขาเนี่ย ทุกคนจะอ๋อทันทีแหละ เพราะเขาไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เขาคือคนให้เสียงริกในซีรีส์ริกกับมอร์ตี้เวอร์ชันออสเตรเลีย ในตอน Bush World Adventures นั่นเองแหละครับ โดยคูแซกเขาทั้งสร้าง อำนวยการผลิต และพากย์เสียงริกเวอร์ชันออสเตรเลียด้วยตัวคนเดียวเลย ซึ่งเรื่องราวจะเกี่ยวกับตาหลานออกผจญภัยไปในโลกแห่งพุ่มไม้แบบคลาสสิกณชนบทอันห่างไกลของออสเตรเลียครับ ที่เราก็เคยทำสรุปเอาไว้แล้วด้วย อีกทั้งเขายังร่วมงานกับจัสตินในค่าย Adult Swim อีกหลายเรื่องด้วย จึงไม่แปลกเลยครับ ที่จะถูกดึงมาร่วมโปรเจกต์นี้ด้วยเช่นกัน อันเนี้ยมันก็เลยเปรียบได้ว่าเป็นเหมือนกับมวยถูกคู่นะครับ โดยมีไนฟี่เป็นริก ส่วนเคนนี่เป็นมอร์ตี้ และตลอดการเล่นเราจะได้ยินเสียงเจ้าเคนนี่กับไนฟี่แมมเถียงกันไปเถียงกันมาอยู่ตลอดเวลา ใครจะมองว่าบันเทิง มันก็บันเทิงดีนะครับ เพราะบทสนทนามันโคตรจะ what the มากๆ แต่ถ้าใครรำคาญก็ยินดีด้วยแหละครับ คุณตกหลุมพรางของทีมสร้างเข้าให้แล้ว เพราะมันตั้งใจทำมาปั่นประสาทผู้เล่นนั่นแหละครับ ความลับมากมายในเกมที่รอการค้นพบ High on Life ถือเป็นหนึ่งเกมบนโลกนี้นะครับ ที่มีคุณค่าต่อการเล่นซ้ำอย่างยิ่ง ไม่ใช่แค่เล่นจบ แล้วต่อ New Game Plus อย่างเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้เล่นที่ชอบตามหาความลับในเกม คุณจะพบกับอะไรต่างๆ มากมายเลยแหละ รวมถึง Easter egg ที่ไม่ได้อ้างอิงถึงเรื่องริกกับมอร์ตี้เท่านั้น แต่เล่นไปทุกจักรวาลเลย ทั้ง Minecraft Metal Gear Evangelion โอ้ย แล้วก็อีกเยอะเลยครับ เรียกว่ามีให้หาเกลื่อนเลยก็ว่าได้ ถูกใจสายขุดอย่างแน่นอน ส่วนหนึ่งก็เพราะกิมมิคของเกมด้วยนั่นแหละ ที่บทสนทนาต่างๆ จะแปลเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ของผู้เล่น ถ้ามีการตัดสินใจที่ต่างออกไป บทสนทนาก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย เช่น ถ้าเราไม่ยิงเด็กเอเลี่ยน เราก็จะถูกเจ้าเคนนี่มันล้อเลียนอยู่แบบนั้นตลอดทั้งเกม แต่ถ้าเราตัดสินใจยิง เราก็จะถูกมันต่อว่าว่าเป็นพวกอำมหิตตลอดทั้งเกมเช่นกัน อะไรประมาณนี้ ซึ่งก็สอดคล้องกับที่จัสตินเขาออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง Xbox เอาไว้ว่าในเกมเกมเนี้ยผู้เล่นจะได้พบกับความลับมากมาย และยังมีให้ค้นหาต่อไปอีกหลายเดือนหลังจบเกมด้วย ซึ่งมันก็ดูไม่เกินจริงเลยนะครับเมื่อเราได้ดูคลิปนี้จบอะนะ และนี่ก็คือความลับทั้งหมดของเกม High on Life จากผู้สร้าง Rick and Morty แล้วนะครับ บอกเลยว่าน่าเล่นสุดๆอะใครสนใจจะเล่นก็ลองไปสมัคร Game Pass ของ Xbox ดูได้นะครับ รับรองได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ gameplay สนุก เนื้อเรื่องเจ๋ง งานภาพดี บทสนทนาก็กวนตีนใช้ได้เลยแหละ ผมแนะนำเลยครับ นี่ไม่ได้ค่าโฆษณานะเนี่ย และก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ครบ สามพัน ไลค์ด้วยนะครับ เราจะได้รู้ว่าทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะ จะได้ทำออกมาบ่อยๆเลย หรือถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเรา ก็สมัครสมาชิกเข้ามากันได้นะครับ เพียงแค่เดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นเอง เรียกว่าถูกมากๆนะครับ หรือถ้าใครยังไม่สะดวกก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็เพียงพอแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ